Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
ครับผม
ค่ะโอเค
สวัสดีครับ
อี พี ใน อี พี เอาใหม่ อี พี นี้นะคะก็จะมาขอคำแนะนำนะคะในเรื่องของกล้วยค่ะ กล้วยด่างของพี่หนุ่มนะคะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ ส่วนพี่หนุ่มเนี่ย <laughs> มีทุกอย่างนะคะ
<chuckles>
วันนี้เรามาพูดเรื่องกล้วยกัน อ่า พี่หนุ่มคะกล้วยพี่หนุ่มอะค่ะ ไอที่ปรับเซียนสุดๆอะค่ะ คืออะไรคะ
เอ่อ โดยส่วนตัวครับกล้วยที่ขึ้นชื่อเรื่องการขยายยากที่สุดก็น่าจะเป็นนี่เลยครับ
ค่ะ
ฟลอริดา
ฟลอริดานะคะ
ใช่ครับ เป็นถือว่าเป็นกล้วยปราบเซียนตัวหนึ่งนะฟลอริดาตัวเนี้ยเห็นเล็กๆสวยๆอย่างเงี้ย
เพราะว่ายังไงคะ อ่าค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะชำเนี่ย ต้นเขาสูงประมาณเกือบเกือบเมตรได้
ฮะ
จริงครับเรื่องเนี้ย ผมว่าทุกคนที่เล่นกล้วยนะ แล้วซื้อกล้วยฟลอริดาตัดสดมาเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าเจอปัญหาเดียวกันก็คือชำแล้วตาย ชำแล้วยุบ ซึ่งตรงเนี้ยส่วนตัวผมผมก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชำนาญ
อ่า ค่ะ
ต้นนี้ก็ยังจะเห็นว่าก็ยังมีการยุบอยู่ อันนี้ก็แทงขึ้นมากลางลำต้นเนี่ยครับ ลองร่องรอย
อ๋อโอเค
ครับ แต่ก็ไม่ตายแต่ก็ไม่ตาย
อ่า
ครับผม ก็เท่าที่เลี้ยงมาก็จะเป็นฟลอริดานี่แหละครับ ขยายยากสุดละ
ฟลอริดาคือขยายยากสุดใช่ไหมคะ
สส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว <chuckles> ครับ
อ่า แล้วเวลาเราเอ่อแคะเขาออกมาค่ะแงะหน่อออกมาเนี่ยนะคะ
ครับ
อ่า เอ่อเราใช้วัสดุปลูกยังไงและอบยังไงคะ
เอ่อ โดย โดยส่วนตัวที่ ที่ใช้ครับ แต่ละ แต่ แต่ละต้นเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่ค่อยเหมือนกันเลย
ค่ะ
ครับ ก็คือจะเน้นไปที่วัสดุที่โปร่งหน่อย อย่าง อย่างต้นนี้ก็จะเป็นมะพร้าวสับผสมกับเพอร์ไลท์แล้วก็ใบก้ามปูเลย
ค่ะ
ครับ ใบก้ามปูหมัก แต่ก็บาง บางต้นก็ใช้ บางต้นก็ใช้เป็นดินสำเร็จรูปไปเลยครับ
ไม่มีแบบว่าสูตรตายตัวใช่ไหมคะ
ไม่ไม่มีตายตัวครับ
อ๋อกล้วยได้ซะได้ทุกอย่างในวัสดุปลูกอะไรก็ได้
อ่า ใช่ครับ ก็เน้นเน้นโปร่งให้เขาหน่อยครับผม
มีข้อควรระวังอะไรไหมอ๋อแค่แค่ขอโปร่ง
ครับ ขอโปร่งพอสมควร เพราะว่าหนึ่งแหละ ถ้า ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติกล้วยเนาะ เอาตรงๆเราจะไม่ค่อยเจอกล้วยตายแล้งนะครับ เราจะเจอกล้วยเน่ามากกว่า
อืม กล้วยเน่าหน้าฝน ฝนน้ำเยอะ
ใช่ครับผม ใช่
อ่า
ครับ
โอเค แล้วที่สวนมีกล้วยอะไรบ้างคะ
เอ่อ ถ้าที่สวนก็จะมี อย่างยอดนิยมก็จะมีตัวฟลอริดา
ค่ะ
มีแดงอินโด
ค่ะ
ในตระกูลน้ำว้านี่ก็จะเก็บเกือบครบอะครับ มีตั้งแต่น้ำว้าค่อม
ค่ะ
น้ำว้ามะลิอ่อง น้ำว้าไอศครีม น้ำว้าท่ายาง น้ำว้าบ้าน
อ่า
อ่า เนี่ยก็แล้วทีนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ ตระกูลกล้วยป่านี่ก็จะเยอะหน่อย ก็จะมีทั้งป่าลายหินอ่อน ป่าปาปัว แล้วก็ตระกูลพวกที่แบบกล้วยป่าที่มีชื่อแต่ละสวนอย่างเงี้ยครับผม
อ่า แต่ว่ากล้วยที่พี่หนุ่มชอบมากที่สุดที่บอกก็คือเทพนม
ครับ ก็ใช่ครับ ที่ ที่ชอบจริงๆก็เทพนม เพราะว่าลายด่างของเทพนมเนี่ยเขาสวย สวย สวยมากสวยจริงๆ
สวยที่สุดพี่หนุ่มว่าอย่างนั้น
สวยที่สุดครับในสายตาผมนะ
อ่า
ไม่ ไม่ได้พูดถึงเรื่องราคานะ เขาเขาสวยจริง
อ่า
สวยที่สุดครับ
อ่า สำหรับกล้วยทีนี้วิธีการเลี้ยงค่ะชอบเมื่อกี้เราคุยเรื่องการชำแล้วเนาะทีนี้เรามาขอเอ่อถามเทคนิคในการ
ครับผม ครับผม
ในการเลี้ยงเจ้ากล้วยนะคะ
อืม
ของพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มเลี้ยงยังไงลงดินเลยหรือเอาไว้ในวงบ่อหรือไว้ในตะกร้าคะ
ครับ ก็คือการเลี้ยงกล้วยเนี่ยหลักๆเนี่ยผมก็มองว่าจริงๆเขาเลี้ยงได้ทั้งทุกทุกรูปแบบอะครับ
ค่ะ
ทุกรูปแบบอยู่ที่พื้นที่ดีกว่าอยู่ที่พื้นที่แล้วก็ความสะดวกของแต่ละคน
อ่า ค่ะ
โดยส่วนตัวนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราไปเลี้ยงในดินเลยเนี่ยในสวนเนี่ยมันก็ไกลไกลแหล่งน้ำ
ค่ะ อ๋อ
ครับส่วนตัวก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงในวงท่อ
ค่ะ วงท่อ
ซึ่งวงท่อของเรานี่ก็ไม่ต้องไปปิดปิดก้นท่อเราปล่อยเลยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยรากเขาก็แทงลงไปหาอาหารข้างล่าง
อ่า ค่ะ อืม
ก็ส่วนวัสดุปลูกผมผมก็จะใช้เป็นเอ่อดิน ดินถุงนี่แหละครับดินถุงผสมใบก้ามปู
ค่ะ
แล้วก็มะพร้าวสับบ้างครับเหมือนเดิมครับเหมือนคล้ายๆวัสดุชำเลยหยิบจับอะไรได้ผมใช้เลย
ค่ะ อ่า
ครับผม
แดดร้อยไหมคะ
เอ่อแดดร้อยเลยครับผมทุกตัวผมเลี้ยงแดดร้อยหมดเลย
ทุกตัวแดดร้อยนะคะ
ใช่ครับผม
ปุ๋ยอะคะใส่ไหม
ปุ๋ยเอ่อช่วงที่บำรุงนะครับช่วงที่บำรุงก็คือช่วงประมาณลงลงวงท่อไปแล้วประมาณสักสองเดือนผมก็เริ่มบำรุงก็ให้ทั้งปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
เคมีเราก็จะเล่นสูตรเสมอไปเลยครับสิบห้าสิบหกยี่สิบแล้วแต่เลยครับก็ประมาณเดือนละครั้ง
อ่า อ่า ค่ะ
ครับส่วนแล้วเราก็จะเสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์อาจจะเป็นมูลไส้เดือนเป็นปุ๋ยค้างคาวหรือว่าปุ๋ยหมักอะไรก็ได้ครับ
อ่าทีนี้จะชอบมีคนเอ่อสงสัยหลายๆคนแหละว่าการใช้ปุ๋ยแบบมูลสัตว์มันทำให้ความด่างน้อยลงไหมในส่วนตัวของพี่หนุ่มอะคิดว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อ ในในส่วนตัวของผมนะครับผมมองว่าปุ๋ยมูลสัตว์หรือปุ๋ยคอกอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องความด่างด่างมากด่างน้อย
อ่า
เพราะว่ากล้วยเนี่ยลักษณะด่างถ้าเขาด่างจริงเนี่ยเขาด่างลงไปในยีนของเขาเลย
อ่า
ครับก็อาจจะมีบ้างที่เอ่อบางทีเขาได้ปุ๋ยเยอะเกินไนโตรเจนไนโตรเจนเยอะเกิน
ค่ะ
ก็จะทำให้ลักษณะเขาออกใบเขียวมากขึ้น
อ่า
ครับแต่สุดท้ายครับยังไงเขาก็กลับมาด่างแน่นอน
อ่า
ครับผมไม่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 โดยส่วนตัวไม่ส่งผลครับ
เนาะไม่ต้องกังวลเนาะ อ่า
ผม
โอเคหุยครบจบที่เดียวนะคะความรู้เรื่องกล้วยนะคะระหว่างการเลือกซื้อการขยายพันธุ์การเลี้ยงนะคะ
<chuckles> ครับผม
วัสดุปลูกแล้วก็ปุ๋ยโอเคช่องทางการติดต่อค่ะพี่หนุ่ม
ครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากศึกษาเพิ่มเติมเข้ามาพูดคุยกันเรื่องกล้วยเรื่องอะไรเงี้ยครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจคุณครูการ์เด้นได้เลยครับผม
ค่ะ อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะทิ้งลิงก์นะคะของพี่หนุ่มไว้นะคะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะใครสนใจนะคะเรื่องกล้วยนะคะหรือไม้ต้นอื่นๆนะคะก็ไปตามพี่หนุ่มได้ที่เพจเลยนะคะคุณครูการ์เด้นนะคะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หนุ่มมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม